คลองสายคลองเถี๊ยะ-ชายเขต อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นคลองที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเกษตร และวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกรที่พึ่งพาน้ำจากคลองในการเพาะปลูก แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คลองนี้ประสบปัญหาการสะสมของตะกอนและวัชพืชทำให้การไหลของน้ำมีความไม่ต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตร และคุณภาพชีวิตของผู้คนในชุมชน กรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่ 15 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปากพนังบน จึงได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการจัดขุดลอกคลอง เพื่อคืนความสมบูรณ์ให้กับแหล่งน้ำที่มีความสำคัญต่อการเกษตร และการดำรงชีวิตของประชาชน ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 491 ครัวเรือน ทั้งยังสามารถเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนสำหรับใช้เพื่อทำการเกษตรจำนวน 4,000 ไร่ เพื่อการเพาะปลูกพืชผลเป็นไปอย่างราบรื่น และยกระดับชีวิตของผู้คนริมฝั่งคลอง
เนื่องจากพื้นที่ของตำบลควนชลิกเนี่ยมันเป็นดินอ่อน เพราะฉะนั้นเราขุดลอกไปเนี่ย3 ปี 4 ปีเนี่ย ดินมันก็จะสไลด์ตัว เพราะนั้นก็เลยทำให้คลองตื้นเขิน ประกอบกับวัชพืชเนี่ยเจริญเติบโตไวมาก ก็ทำให้เกิดการทับถมของวัชพืชและดินตะกอน ทำให้เป็นอุปสรรคในการระบายน้ำในฤดูฝน รับน้ำในฤดูแล้ง กรมชลประทานเนี่ยเรามีทั้ง รถแบคโฮแล้วก็แบคโฮพร้อมโป๊ะ ตรงไหนที่รถเดินได้เราก็รถเดิน แต่ในส่วนถ้าไปผ่านบ้านคนหรือว่าเป็นพื้นที่ที่ผ่านไม่ได้ เราก็จะใช้แบคโฮพร้อมโป๊ะลงไปดำเนินการครับ
พี่น้องตำบลควนจาริกก็ได้พึ่งพา ชลประทานปากพนังบน เรื่องทำการเกษตรก็เป็นคลองเส้นหลักของพี่น้องตำบลควนชลิกที่ให้ ส่งน้ำไปช่วยเกษตรกร
สวนปาล์มถ้าไม่มีน้ำลูกจะลีบครับต้องให้มีน้ำตลอดทั้งปีชลประทานเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นหัวใจหลักเลยที่จะให้น้ำในคลองสามารถที่จะส่งน้ำเข้ามาเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้นะครับในช่วงหน้าแล้ง ทุกปีส่วนมากเมื่อร้องเก่าเข้าไปถ้า กรมชลประทานก็จะมาขุดลอกคลองวัชพืชเนี่ยครับเพื่อให้น้ำได้ไหลสะดวกเข้ามาในเขตของตำบลควนจาริกครับ
การขุดลอกคลองสายคลองเถี๊ยะ-ชายเขต จึงไม่ใช่เพียงแค่การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน แต่ยังเป็นการสร้างความตระหนักรู้ และความรับผิดชอบในการร่วมมือกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของคนในชุมชน เมื่อคลองกลับมามีสภาพที่สมบูรณ์ ประชาชนจะสามารถใช้ประโยชน์จากน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความมั่นคงให้กับการเกษตร และเศรษฐกิจในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน